สบายดีพี่น้องมากินตำบักหุ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ้นกับน้องออโต้นอนก็ไปซื้อกับข้าวพี่น้องเอ้ยให้น้องบอลเบิ่งถ่าไปซื้อใกล้ๆนี่แหละ นี่ก็ปิ้งตับปิ้งกึนไก่พี่น้องไตไก่แจ่วเพิ่นแถมมาผักบุ้งพี่น้อง แล้วก็ซี้นแห้ง สู่ลูกกินหิวเลยพี่น้องเอ้ยกินข้าวแต่เช้าพู้น อันนี้ก็จน4 โมงปลายเลยฮะก็จะไปกินข้าวเพลเนาะพี่น้องเนาะ
สบายกับป้าลุง
กินข้าวพี่น้องเอ้ยเอาน้องบอลกับอ้น กินโลดลูกไก่กิน
มันเหลือบ่ล่ะมันเหลือบ่แม่
เนื้ออะไรแม่จะเอาไปส่งลูก ตอกไปเรือลูก
มันก็ มันได้
เด้อออโต้เด้อกินข้าวกับแม่กับอ้ายเด้อ อันนี้บอลจานจอน
อืม เฮ้ย
สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคนมากินข้าวนำกันพี่น้อง ตำหุ่ง กินข้าวแล้ว เอาบ่ แซ่บป่นกบ มื้อแลงนี่ก็ บ่ได้เฮ็ดกินหยังพี่น้องกินอาหารเก่ามื้อแลง ก็ซื้อมาหลายๆ ก็บ่ได้ไปหลายเทื่อพี่น้องเลย บ่อยากปะลูก
บ่มาก็น้อง
บ่อยากปะลูก
บ่มาก็น้องเขาให้ น้องเขาก็ เอาบ่ไว้เขาก็ ไปอ่ะแล้วเป็น
ฉันสิพากไว้นำเสาแก้วเสาแก้วก็บ่อยู่เสาแก้วเพิ่นไปปรึกษาหมอเด้อเพิ่นเด้อไปหาหมอปรึกษาเรื่องลูกเพิ่นแหละเพิ่นสิผ่าตัดลูกเพิ่น แล้วอ้นก็บ่อยู่
ดับดับหนัง
แล้วอ้นเรา ไปเบิ่งที่ลาวเบิ่งดินลาว ถ้าเบิ่งในคลิปแล้วเอาพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยัง จำหูถาม
พ่อแม่มา
ไปเว้าคอลูก เอาเข้าเถอะนะ มึงแบบ เว้าดูค่ะ
ก็แม่
แม่เอาเข้าให้แน่
มาเอาก่อนนะ
เนาะ ออโต้มื้อนี้ก็ หนักอยู่พี่น้องมื้อนี้ จักหลายเทื่ออยู่มื้อนี้เพิ่นถ่าย อ้นก็จักได้สิได้ขึ้นเมืออยู่พี่น้อง วันหลายๆ มื้อแลงเฮาก็กินอันนี้ สามแม่ลูกเฮา บ่ได้ไปซื้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ ลูก ลูกกินบ่ได้
เผื่อน้องเฮา กินบ่ได้ก็เผื่อน้องไว้ลูก ไก่
โอ้ค่ะแม่
เฮือนกับพี่น้องเออ ไฟมันสอดมันมัดมันมีบ่อนสอดบ่อนมัด สติคัดมันลั่นปึ๊บอ้นไปเปิดขึ้น ในประมาณ20นาที หรือว่า30นาทีมันงับลง เปิดเองบางทีก็20นาทีงับลง แบบมันมีบ่อนมัดบ่อนสอดนะในเฮือน ไฟนะพี่น้อง
หมดแบบ
หึ
หมด หมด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  หมดหมดมันกล่องกระเพราเนาะ เติมน้ำมันหนึ่งมันก็รันนะแม่ มันหมดเนาะ
กินข้าวด้วย แมงวันก็หลาย มันเล็กมันน้อย
อืม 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 อืม
หิวข้าวแฮง ติดพ่อเฒ่าหวัน อยากไปอยู่นำพ่อเฒ่าหวัน เป็นหยังลูกคืออยากไปอยู่นำพ่อเฒ่าหวัน
เอาแพงเฮา
บ่แพง แซ่บๆ ไก่พี่น้องเอ้ย สารวนวุ่นวาย บ่แพงเจ้า พ่อกับแม่เด้บ่แพงเจ้าบ่ซะ
แพง
ฮะ
แพง
พ่อกับแม่แพง เอาคืออยากไปซะบัดนี้
ไปอยู่แบบ ไปอยู่แบบโฮนเลย
หึ อยากไปอยู่แบบน้องทอง
อยากไปอยู่แบบ อยากไปอยู่ อยากไปอยู่ อยากอยู่ อยู่พุ้นแน่ อยู่นี่แน่ อยู่พุ้นแน่
บ่ได้ครับ จะไปหลิ้นน่ะได้ จะไปอยู่บ่ได้ เอาพี่น้อง คลิปมันก็สิยาวเกินไป ลาไปก่อนพี่น้อง คลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ สบายดี
บ๊ายบาย